สิบ ภูมิจาลสูตร ว่าด้วยเหตุที่ทำให่แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เจ็ดสิบ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณคูตคารศาลาป่ามหาวันเขตกรุงเวสาลี ครั้นในเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองอัตรวาสก ทรงถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปยังกรุงเวสาลีเพื่อบิณฑบาต เสด็จกลับจากบิณฑบาต หลังจากเสวยพระกยาหารเสร็จแล้ว รับสั่งเรียกท่านพระอานนท์มาตรัสว่า อานนท์เธอจงถือนิสีธนะ เราจะเข้าไปพักกลางวันที่ป่าปาวาลเจดี ท่านพระอานนท์ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว ถือนิสีธนะตามเสด็จพระผู้มีพระภาค ไปข้างพระปิสดาง ครั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จไปยังปาวาลเจดี ประทับนั่งบนพุทธอาสน์ที่ปูลาดไว้แล้ว ได้ตรัสกับท่านพระอานนท์ดังนี้ว่า อานนท์ กรุงเวสาลีน่ารื่นรม อุเทนะเจดีน่ารื่นรม โคตมกะเจดีน่ารื่นรม พหุปุตตกะเจดีน่ารื่นรม สัตตัมพเจดีน่ารื่นรม สาลันทัทเจดีน่ารื่นรม ปาวาลเจดีน่ารื่นรม อิทธิบาทสี่ผู้ใดผู้หนึ่งเจริญทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้ว สั่งสมแล้วปรารภดีแล้ว ผู้นั้นเพื่อมุ่งหวังดำรงอยู่ได้หนึ่งกับ หรือเกินกว่าหนึ่งกับ อิทธิบาทสี่ตถาคตเจริญทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้ว สั่งสมแล้วปรารภดีแล้ว ตถาคตเมื่อมุ่งหวังจะพึงดำรงอยู่ได้หนึ่งกับ หรือเกินกว่าหนึ่งกับ เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงทำนิมิตที่ชัดแจ้ง ทรงทำโอภาสที่ชัดเจนแม้อย่างนี้ ท่านพระอานนท์ก็ไม่อาจจะรู้ทัน จึงไม่กราบทูลวิงวอนพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคโปรดดำรงพระชนชีพอยู่ตลอดกัป ขอพระสุคตโปรดดำรงพระชนชีพอยู่ตลอดกัปเพื่อเกื้อกูลแก่คนหมู่มาก เพื่อสุขแก่คนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะท่านถูกมารดลใจ แม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสกับท่านพระอานนท์ดังนี้ว่า อานนท์ กรุงเวสาลีน่ารื่นรม อุเทนะเจดีน่ารื่นรม โคตมกะเจดีน่ารื่นรม พหุปุตตกะเจดีน่ารื่นรม สัตตัมพเจดีน่ารื่นรม สารันททเจดีน่ารื่นรม ปาวาลเจดีน่ารื่นรม อิทธิบาทสี่ผู้ใด ผู้หนึ่งเจริญทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้ว สั่งสมแล้วปรารภดีแล้ว ผู้นั้นเมื่อมุ่งหวังพึงดำรงอยู่ได้หนึ่งกับหรือเกินกว่าหนึ่งกับ อิทธิบาทสี่ตถาคตเจริญตถาคตเมื่อมุ่งหวัง พึงดำรงอยู่ได้หนึ่งกับหรือเกินกว่าหนึ่งกับ อิทธิบาทสี่ตถาคตเจริญ ตถาคตเมื่อมุ่งหวัง พึงดำรงอยู่ได้หนึ่งกับหรือเกินกว่าหนึ่งกับ เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงทำนิมิตที่ชัดแจ้ง ทรงทำโอภาสที่ชัดเจนแม้อย่างนี้ ท่านพระอานนท์ก็ไม่อาจจะรู้ทัน จึงไม่กราบทูลวิงวอนขอพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคโปรดดำรงพระชนชีพอยู่ตลอดกัป ขอพระสุคตโปรดดำรงพระชนชีพอยู่ตลอดกัปเพื่อเกื้อกูลแก่คนหมู่มาก เพื่อสุขแก่คนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะท่านถูกมารดลใจ หลังจากนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับพระอานนท์ดังนี้ว่า อานนท์ ไปเถิดเธอจงกำหนดเวลาที่สมควรณบัดนี้ ท่านพระอานนท์ทูลรับสนองพระดำรัสแล้วลุกจากอาสนะ ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค ทำประทักษิณแล้วนั่งที่โคนไม้ต้นหนึ่งซึ่งไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาค ครั้นเมื่อท่านพระอานนท์จากไปไม่นาน มารผู้มีบาปได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บัดนี้ขอพระผู้มีพระภาคโปรดปรินิพพานเถิด ขอพระสุคตโปรดปรินิพพานเถิด เวลานี้เป็นเวลาปรินิพพานของพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระวาจานี้ไว้ว่า มารผู้มีบาป เราจะยังไม่ปรินิพพาน ตราบเท่าที่เหล่าภิกษุสาวกของเรายังไม่เฉียบแหลม ไม่ได้รับการแนะนำไม่แกล้วกล้า ไม่บรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะ ไม่เป็นพหูสูตร ไม่ทรงธรรม ไม่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ไม่ปฏิบัติชอบยิ่ง ไม่ประพฤติตามธรรม เรียนกับอาจารย์ของตนแล้วแต่ยังบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนก ทำให้ง่ายไม่ได้ ยังแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ปราบปรปวาทะที่เกิดขึ้นให้เรียบร้อย โดยชอบธรรมไม่ได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เวลานี้เหล่าภิกษุผู้เป็นสาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้เฉียบแหลม ได้รับการแนะนำแกล้วกล้า บรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะ เป็นพหูสูตรทรงธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ประพฤติตามธรรม เรียนกับอาจารย์ของตนแล้วบอก แสดง บัญญัติ กำหนดเปิดเผย จำแนกทำให้ง่ายได้ แสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ปราบปรปวาทะที่เกิดขึ้นให้เรียบร้อย โดยชอบธรรมได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บัดนี้ขอพระผู้มีพระภาคโปรดปรินิพพานเถิด ขอพระสุคตโปรดปรินิพพานเถิด เวลานี้เป็นเวลาปรินิพพานของพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระวาจานี้ไว้ว่า มารผู้มีบาป เราจะยังไม่ปรินิพพานตราบเท่าที่เหล่าภิกษุณี ผู้สาวิกาของเรา ตราบเท่าที่เหล่าอุบาสกผู้สาวกของเรา ตราบเท่าที่เหล่าอุบาสิกาผู้สาวิกาของเรายังไม่เฉียบแหลม ไม่ได้รับการแนะนำไม่แกล้วกล้า ไม่บรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะ ไม่เป็นพหูสูตร ไม่ทรงธรรม ไม่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ไม่ปฏิบัติชอบยิ่ง ไม่ประพฤติตามธรรม เรียนกับอาจารย์ของตนแล้วก็ยังไม่บอก แสดง บัญญัติ กำหนด เปิดเผย จำแนก ทำให้ง่ายไม่ได้ ยังแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ปราบปรปวาทะที่เกิดขึ้นให้เรียบร้อย โดยชอบธรรมไม่ได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เวลานี้เหล่าอุบาสิกาผู้สาวิกาของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้เฉียบแหลม ได้รับการแนะนำแกล้วกล้า บรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะ เป็นพหูสูตร ทรงธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ประพฤติตามธรรม เรียนกับอาจารย์ของตนแล้วบอก แสดง บัญญัติ กำหนด เปิดเผย จำแนก ทำให้ง่ายได้ แสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ปราบปรปวาทะที่เกิดขึ้นให้เรียบร้อย โดยชอบธรรมได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บัดนี้ขอพระผู้มีพระภาคโปรดปรินิพพานเถิด ขอพระสุคตโปรดปรินิพพานเถิด เวลานี้เป็นเวลาปรินิพพานของพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระวาจานี้ไว้ว่า มารผู้มีบาป เราจะยังไม่ปรินิพพานตราบเท่าที่พรหมจรรย์นี้ของเรายังไม่เจริญแพร่หลาย กว้างขวาง รู้กันโดยมาก เป็นปึกแผ่นกระทั่งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายประกาศได้ดีแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เวลานี้พรหมจรรย์ของพระผู้มีพระภาคเจริญแพร่หลาย กว้างขวาง รู้กันโดยมาก เป็นปึกแผ่น กระทั่งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายประกาศได้ดีแล้ว บัดนี้ขอพระสุคตโปรดปรินิพพานเถิด เวลานี้เป็นเวลาปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า มารผู้มีบาป ท่านจงขวนขวายน้อยเถิด ไม่นานนัก ตถาคตจะปรินิพพาน จากนี้ไปอีกสามเดือนตถาคตจะปรินิพพาน เวลานั้นพระผู้มีพระภาคทรงมีสติสัมปชัญญะ ทรงปรงพระชนมายุสังขารแล้วณปาวาลเจดี เมื่อพระองค์ทรงปรงพระชนมายุสังขารแล้ว ได้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ น่าสะพรึงกลัว ขนพองสยองเกล้า ทั้งกองทิพย์ก็ดังกึกก้อง ครั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบความนั้นแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานในเวลานั้นดังนี้ว่า มุนีละกรรมทั้งที่ชังได้และที่ชังไม่ได้ อันเป็นเหตุก่อให้เกิดเป็นเครื่องปรุงแต่งภพได้แล้ว ยินดีในภายใน มีใจมั่นคง ทำลายกิเลสที่เกิดในตนได้ เหมือนกับนักรบทำลายเกราะได้ฉะนั้น ลำดับนั้นท่านพระอานนท์ได้มีความคิดดังนี้ว่า แผ่นดินไหวครั้งนี้รุนแรงจริง แผ่นดินไหวครั้งนี้รุนแรงจริงๆน่าสะพรึงกลัว ขนพองสยองเกล้า ทั้งกลองทิพย์ก็ดังกึกก้อง อะไรหนอแลเป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้แผ่นดินไหวอย่างรุนแรง ต่อมาท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แผ่นดินไหวครั้งนี้รุนแรงจริง แผ่นดินไหวครั้งนี้รุนแรงจริงๆ น่าสะพรึงกลัว ขนพองสยองเกล้า ทั้งกองทิพย์ก็ดังกึกก้อง อะไรหนอแลเป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้แผ่นดินไหวอย่างรุนแรง พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อานนท์ เหตุปัจจัยแปดประการนี้ ทำให้แผ่นดินไหวอย่างรุนแรง เหตุปัจจัยแปดประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง มหาปฐพีนี้ตั้งอยู่บนน้ำ น้ำตั้งอยู่บนลม ลมตั้งอยู่บนอากาศ เวลาที่พายุ พัดแรง ทำให้น้ำกระเพื่อม น้ำที่กระเพื่อมย่อมทำให้แผ่นดินไหวตาม นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยประการที่หนึ่ง ที่ทำให้แผ่นดินไหวอย่างรุนแรง สอง สมณะหรือพราหมณ์ผู้มีฤทธิ์ เชี่ยวชาญทางจิตหรือเหล่าเทวดาผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากได้เจริญปฐวีสัญญานิดหน่อย แต่เจริญอาโปสัญญาจนหาประมาณมิได้ จึงทำให้แผ่นดินนี้ไหวสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น นี้เป็นเหตุปัจจัยประการที่สอง ที่ทำให้แผ่นดินไหวอย่างรุนแรง สาม คราวที่พระโพธิสัตว์มีสติสัมปชัญญะจุติจากภพดุสิต เสด็จสู่พระครรภ์ของพระมารดา แผ่นดินนี้ก็ไหวสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยประการที่สาม ทำให้แผ่นดินไหวรุนแรง สี่ คราวที่พระโพธิสัตว์มีสติสัมปชัญญะ ประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดา แผ่นดินนี้ก็ไหวสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น นี้เป็นเหตุปัจจัยประการที่สี่ ที่ทำให้แผ่นดินไหวอย่างรุนแรง ห้า คราวที่ตถาคตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แผ่นดินนี้ก็ไหวสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น นี้เป็นเหตุปัจจัยประการที่สี่ ที่ทำให้แผ่นดินไหวอย่างรุนแรง หก คราวที่ตถาคตประกาศธรรมจักรอันยอดเยี่ยมให้เป็นไป แผ่นดินนี้ก็ไหวสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น นี้เป็นเหตุปัจจัยประการที่หก ที่ทำให้แผ่นดินไหวอย่างรุนแรง เจ็ด คราวที่ตถาคตมีสติสัมปชัญญะปรงอายุสังขาร แผ่นดินนี้ก็ไหว สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยประการที่เจ็ด ที่ทำให้แผ่นดินไหวอย่างรุนแรง แปด คราวที่ตถาคตปรินิพพานด้วยอนุปาทิเศษนิพพานธาตุ แผ่นดินนี้ก็ไหวสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น นี้เป็นเหตุปัจจัยประการที่แปด ที่ทำให้แผ่นดินไหวอย่างรุนแรง อานนท์ เหตุปัจจัยแปดประการนี้แล ที่ทำให้แผ่นดินไหวอย่างรุนแรง ภูมิจาลสูตรที่สิบจบ